ส่งงานครับ Vios Gen 3 เอ้ย Vios Gen 2 ไปกันใหญ่แล้ว ล้อ 15 ท่อใบดึงนะฮะ คันนี้จูน น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ มองไม่เห็น เอาไม่โฟกัสด้วย ไม่ปรับแสงด้วย คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ก็เข้ามา remap นะครับ Vios Gen 2 นะฮะ คันนี้ไมล์ประมาณ 200,000 กลางๆ นะฮะ ก็สำหรับโตโยต้านะครับ เครื่องที่สมบูรณ์เนี่ย ระยะวาล์วปกติอะไรปกติเนี่ย น้ำมันจะหนา นะฮะ คันนี้ประมาณ 200,000 กลาง 260,000 นะครับ น่าจะไม่เคยตั้งวาล์วเลย นะฮะ ก็ วาล์วมันก็ห่างครับ ส่วนผสมมันก็เพี้ยนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้จูนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มองไม่เห็นหน้าจอเลย โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอ้ยมันเห็นไหมอะโอ้โหก็จะปรับแสง ลำบากแท้เรา speed test ฮะไป ต่อเกียร์ไม่ห้อยเหมือนเดิมนะฮะ ต่อเกียร์นุ่มนะ เนี่ย ความเร็วขึ้น พอ พี่เบิ้มอยู่ข้างหน้า โอเค ก็ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Vios นะฮะ Gen 2 ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ รถก็สำหรับ ลูกค้าที่ใช้รถไปเรื่อยๆนะครับ สายโตโยต้ามันจะเริ่มอืดไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ ให้ดีหา ที่ตั้งวาล์วก็ดีนะครับ ตั้งวาล์วมันหน่อย นะฮะ แล้วก็ อัตราเร่งการประหยัดมันจะกลับมาสมบูรณ์ปกตินะครับ แต่ที่คันนี้พอจูนแล้ว ก็จะประหยัดขึ้นนะครับ เพราะว่า ส่วนผสมเดิมมามันบาง นะครับ อันนี้ปรับให้ใหม่หมดแล้วนะฮะ ก็จะประหยัดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็พี่จูนนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาท นะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรียกเว้นแต่สลับเกียร์นะครับหรือติดตั้งเทอร์โบ นะฮ ฮะ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Vios Gen 2 นะครับ จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ล้อ 15 ท่อเดิมๆ เอ้ยไม่ใช่ท่อเดิมท่อปลายท่อใบหนึ่ง วันนี้เป็นไรเนี่ยหลอนจังเลย โอเค ขอบคุณครับ